วันนี้ ไม่พูดถึง Silver ไม่ได้นะขออีกนิดนึง Silver ได้อะไรบ้างมาเริ่มต้นกัน ชิง สี่เว็บตัวนี้ Indeem Shop พันล้าน tookdee และ skillupdemy มียอด All Sale แล้ว บริษัทจะแบ่งออกมานะครับ เท่าไหร่ แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างพันล้านนะแบ่งออกมา สามเปอร์เซ็นต์ เราทราบแล้ว พันล้านจะแบ่งออกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ พันล้านจะแบ่งออกมา สามเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยพันล้านจะแบ่งออกมา สามเปอร์เซ็นต์ เราทราบแล้วแต่ตรงเนี้ย tookdee เนี่ย นะครับจะแบ่งยอด all sale ออกมาเท่าไหร่ ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบตัวนี้ยัง ยังบอกไม่ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมจะขออนุญาตยัง ตอบไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ all sale จะแบ่งออกมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ ขออนุญาตนะครับจะ ยังบอกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราได้นะครับเราได้ออกมานะครับจะเป็นยอด all sale แบ่งออกมาแล้วก็ให้กับ Silver ให้กับ Silver แต่ มาดูชัดๆอีกทีหนึ่ง มาดูชัดๆอีกทีหนึ่งได้อะไรบ้าง Silver นะครับคุณสมบัติของ Silver เป็นครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตเป็นบำนาญส่งต่อให้ทายาทได้ฟังชัดๆเป็นบำนาญส่งต่อให้ทายาทได้ พี่จะไม่อยู่นะครับพี่จะไม่อยู่แล้วนะครับ จะไม่เป็นภาระของลูกหลานนะฮะจะไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับลูกหลาน สามารถรับรายได้ข้อนี้ต่อพี่ได้เลยนะครับสามารถรับรายได้ต่อพี่ได้เลยนะครับอ่านะครับเป็นครั้งเดียวนะฮะเป็นครั้งเดียว สิทธิประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกไปแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย All Sale ของเว็บพันล้านนะครับของเว็บพันล้าน ดอท คอม ทั่วโลกนะครับเว็บพันล้านคือเว็บที่รวบรวมเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆเราเห็นละนะครับแล้วก็ไปใช้แล้วก็จะได้ cashback คืนมาใช่ไหม นะครับข้อนี้จะคำนวณจ่ายทุกสองเดือนนะครับคำนวณจ่ายทุกสองเดือนแบ่งออกมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแบ่งให้ Silver ทุกๆคน แบ่งให้ Silver ทุกๆคนนะจ๊ะ ข้อที่สองนะครับ ยอด All Sale บอกไปละนะครับบนเว็บ tookdee นะครับบนเว็บ tookdee ซึ่งแบ่งออกมากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ x เปอร์เซ็นต์น่ะนะครับจ่ายให้จ่ายให้กับ Silver เหมือนกันนะครับ ข้อที่สามนะครับ คอร์ส skillupdemy ยอดขายคอร์สออนไลน์ แบ่งออกมายังตอบไม่ได้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่บอกไว้ก่อน นะครับว่าจะเอามาแบ่งให้ Silver เหมือนกันนะฮะ มีระบบ auto run นะครับได้รับสิทธิประโยชน์ของระบบ auto run คือ Silver เนี่ยมันตัว Silver เขาเวลาเขาเข้ามาเป็นสมาชิก tookdee เวลาเขาสมัครเข้ามาแล้วเขาจะเอ่อเขาจะ อาจจะไม่มีผู้แนะนำเขาอาจจะไม่มีผู้แนะนำเข้ามานะครับ จะเอามาต่อให้กับ Silver นะครับจะเอามาต่อให้ Silver เป็นระบบ auto run นะครับให้กับ Silver ถ้าพวกเขาเหล่านั้นนะครับสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกถูกดีนะครับ โดยที่เขานะครับไม่ได้มีผู้แนะนำเข้ามาจะเอามาต่อให้กับ Silver โดยจะเรียงลำดับ Silver แบบ Silver ใครที่ซื้อซ้ำในแต่ละเดือนก่อนน่ะก็จะได้ลำดับความเร่งด่วนให้กับ Silver คนที่ซื้อซ้ำก่อนนะแบบนี้ครับอืมส่วนข้อที่ห้าข้อนี้โคตรเจ๋งเลยคนที่เป็น Silver ภายในสามสิบเมษายนนี้ภายในเมษายนนี้นะครับข้อที่ห้าจะมีกลุ่มของลูกค้าที่ซื้อกลุ่มของลูกค้ารายย่อยที่ซื้อไม่ถึงสองร้อย พี วี ทั้งองค์กรทั้งองค์กรไม่เฉพาะเฉพาะไม่เฉพาะใต้สายงานเรานะทั้งทั้งองค์กรของอินดีมทั้งองค์กรของถูกดีแล้วก็อินดีมด้วยมันคือผังเดียวกันมันคือผังเดียวกันแต่จะมีกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่อ่าเขานี่นะจะมีกลุ่มของลูกค้ารายย่อยกลุ่มนี้ที่บริโภคไม่ถึงสองร้อย พี วี เนี่ยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พี วี เนี่ยเอามามัดรวมกันแล้วคำนวณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจ่ายให้กับ Silver ทุกคนที่เป็นภายในสามสิบเมษายนนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมทำไมถึงพูดบ่อยล่ะว่าต้องเป็นภายในสามสิบเมษายนนี้มันยังมีข้อนี้อีกที่พี่ต้องไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ที่พี่ไม่รู้ไม่ได้นะครับอืมอืมเอาละเอาละต่อไปนะครับต่อไปนะครับมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อสำหรับเงื่อนไขการเป็น Silver เป็นแบบนี้นะข้อแรกรับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นนะครับแล้วก็รับถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้แหละนะครับและอย่างที่บอกภายในสามสิบเมษายนนี้ถ้าเป็น Silver ได้ภายในสามสิบเมษายนนี้ได้ต้องเป็นซะเพราะว่ามันได้ข้อนี้สีเขียวๆนี้นะครับลูกกลุ่มของลูกค้ารายย่อยเนี่ยกลุ่มของลูกค้ารายย่อยเนี่ยนะครับที่เขาบริโภคไม่ถึงสองร้อย พี วี เนี่ยบริษัทคำนวณให้เลยทั้งองค์กรเลยนะทั้งทั้งผังเลยทั้งหมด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 นะครับเรียกว่า all เลย all all ของลูกค้ารายย่อยทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะใต้สายงานเรานะทั้งหมดก็คือถ้าวาดเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าวาดเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเริ่มตั้งแต่แบบเริ่มตั้งแต่แบบ number one เลยอะเริ่มตั้งแต่ number one เลยอะนะปัจจุบันก็คือพี่ยศนั่นแหละ number one เลยจนมาถึงเราอะไม่รู้เราอยู่ตรงไหนขององค์กรอะไม่รู้อยู่จุดไหนเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยพี่อยู่จุดไหนก็ได้นะพี่จะอยู่ล่างสุดเลยก็ได้ เออพี่อยู่ตรงเนี้ย <laughs> ล่างสุดอะเออแต่พี่เป็น Silver เดือนเมษายนเว้ยภายในเดือนเมษายน พี่เป็น Silver ภายใน เมษายนนี้ อ่า ได้ข้อนี้กับเขาด้วย <laughs> ได้ข้อนี้กับเขาด้วยโคตรเจ๋งอ่ะดูดิพี่อยู่ท้ายตารางอ่ะ แต่พี่เป็น Silver เว้ย พี่เป็น Silver เว้ย มันได้ทั้งองค์กรเขามัดรวมกัน แล้วเขาเอามาคำนวณให้จ่ายให้กับพวก Silver ทุกๆคนที่เป็น Silver ภายในเดือนเมษายนนี้อ่าพูดบ่อยพูดบ่อยย้ำๆชัดๆ <laughs> ย้ำๆชัดๆนะครับย้ำๆชัดๆต่อไปมาดูนะต่อไปมาดูนะครับต่อไปมาดูใช่ใช่อันนี้แหละข้อห้าแม่งโคตรว้าวเลยตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอีกนะจ๊ะ <laughs> Silver เป็นยังไงมันมีสองแบบ Silver แบบธรรมชาติและ Silver แบบ fast lane นะครับ Silver แบบ fast lane ผมพูดให้ดูถึง Silver ธรรมชาติก่อนแล้วกันนะครับก็สูตรเริ่มทำตามนั่นแหละสูตรหนึ่ง สอง สามนั่นแหละ นะครับ เริ่ม ทำ แล้วก็ตาม อ่า ลายมือเพราะใช้เมาส์เขียนนะครับไม่ต้องตื่นเต้นปกติลายมือก็แย่อยู่แล้ว Silver เริ่มที่เริ่มที่ตัวเราตัวเราต้องเป็น L อยู่แล้วนะครับตัวเราต้องเป็น L แล้วผม วันนี้อาเป็น L แล้วเข้ามาแล้วก็แนะนำออกไปเออผมแนะนำพี่ยศไว้เฮ้ย ผมแนะนำตรงพี่ยศ แนะนำเริ่มแล้วก็แนะนำ สอง L สอง L นี่พี่ยศกับพี่แหม่มผมแนะนำตรงสองคนนะเออ ผมแนะนำเป็นสองคนใช่แบบนี้ต้องเป็นแล้วโค้ชใช่ใช่ครับพี่รุธต้องเป็นแล้ว <laughs> นี่นี่มาดูก่อนผมแนะนำพี่ยศลงไปผมแนะนำหรือจะเอาพี่แหม่มมาต่อแบบนี้ก็ได้นะแต่ขอให้เป็นคนที่แนะนำตรงแล้วเป็นไซส์ L หรือจะโยกพี่ยศไปย้ายไว้ฝั่งฝั่งขวาก็ได้พี่ยศไปต่อพี่แหม่มแบบนี้ก็ได้นะ แบบเนี้ย นะครับ ผมจะเป็นบอลนะครับผมจะเป็นตำแหน่งบอล แบบเนี้ยผมจะเป็นตำแหน่งบอล อืมแต่การจะเป็น Silver นั้นนะครับเราจะต้องเป็น L แล้วใต้เราเนี่ย นะครับจะต้องเป็น สองบอลจะต้องมีสองบอลสองบอลจะต่อฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะนะครับในกรณีตัวอย่างเนี่ยพี่ยศและพี่แหม่มเนี่ยจะต้องเป็นบอล พี่ยศและพี่แหม่มจะต้องเป็นบอลเพราะนั้นเราเริ่มใช่ไหมเราทำแล้วใช่ไหมเราจะต้องตามให้พี่ยศและพี่แหม่มเนี่ยไปแนะนำประชาสัมพันธ์ออกไปสองคนนะครับช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยทีมพี่ยศแนะนำออกไปสองคนแบบนี้ นะพี่ยศแนะนำออกไปสองคนแบบนี้พี่ยศแนะนำคนในบ้านก่อนพี่นุช นะครับพี่ยศแนะนำพี่นุชเป็น L แบบนี้ อ่าแล้วพี่ยศแนะนำพี่ต้นนะครับแนะนำพ่อต้นนะครับเป็น L แบบนี้ พี่ยศก็จะเป็นบอลแล้วใช่ไหมครับพี่ยศเป็นบอลแล้วนะต่อไปพี่แหม่มแนะนำพี่ปั๊มคนในบ้านเหมือนกันนะฮะแล้วก็พี่แหม่มแนะนำพี่ต้อมเป็น L เหมือนกัน พี่แหม่มจะเป็นบอล มีสองบอลแล้วนะครับมีสองบอลเรียบร้อยแล้วแบบนี้อ่าก็จะเป็นตำแหน่ง Silver ทันทีนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้นะอันนี้คือเป็นโดยธรรมชาติ อืมเป็นโดยธรรมชาติ แต่คราวนี้อย่างที่บอกมันจะมีแพ็กเกจแบบ fast lane แบบแพ็กเกจแบบ fast lane ซื้อทีเดียวแล้วกูเป็น Silver ได้เลยไม่ต้องไปแนะนำให้ยุ่งยาก คนเดียวก็เป็น Silver ได้ ทำยังไงมาดู โอ้โหสิทธิประโยชน์ Silver มันน่าสนใจมากมายโดยเฉพาะฉันต้องเป็นให้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้แล้วอยากเป็นจะทำยังไงมันมีแบบนี้ บริษัททำแพ็กเกจมาให้แพ็กเกจตัวนี้เหมาะกับ แพ็กเกจตัวเลือกนะมันเป็นตัวเลือกนะผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยหรือไม่ใช่บอกโหมึงก็ว่าไปแพงเกินเป็นแสนใครจะมาทำ มันมีคนซื้อแล้วพี่มันมีคนซื้อแล้วคนไม่ซื้อก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ก็ไปทำตามธรรมชาติและนำเริ่มทำตามของ ตาม step นะครับตาม step งานแต่มันจะมีพี่ที่เขานะครับ ลุยนะครับมาถึงก็ซื้อเลยแสนสามอะไรอย่างเงี้ย ซื้อคือ Silver มันจะมีทั้งหมด เจ็ด แอล ใช่ไหมเพราะนั้น เราไม่ต้องไปแนะนำประชาสัมพันธ์ แต่เลือกซื้อให้ครบ เจ็ด แอล มันจะมีอยู่สามแพ็กเกจแบบนี้คือแพ็กเกจ สี่ แอล นะครับเลือกซื้อให้ครบ เจ็ด แอล นะแพ็กเกจ สี่ แอล ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมันจะประหยัดกว่าซื้อ สี่ แอล ปกติ ประหยัดกว่า ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็แพ็กเกจ หก แอล อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะประหยัดลงมาที่ หนึ่งหมื่น บาทเพราะว่าราคา หก แอล เต็มๆมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็แพ็กเกจ เจ็ด แอล นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทราคาเต็มๆมันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับจะประหยัดมา หนึ่ง หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อครั้งเดียวปุ๊บแล้วคะแนนก็จะยิงบนขึ้นผังไปหาคนด้านบนนะคะแนน พี วี เนี่ยนะครับจะยิงขึ้นไปหาคนด้านบนนะครับอืมแล้วตัวพี่ก็จะเป็น Silver ทันทีนะครับโดยวิธีการเลือกใช้ นะครับ ใช่ครับมีคนซื้อแล้วผมก็จะเป็นอีกคนครับโค้ช มันต้องอย่างนั้นแหละนะ เฮ้ยมันคุ้มเว้ยมันคุ้มมันคุ้มมันคุ้มจริงมันคุ้มจริง คือ ผมนึกไม่ออกว่าถ้าไม่เป็น คือถ้าไม่เป็น Silver แล้วก็ พูดได้คำเดียวว่าก็คงนั่งจะก็คงจะนั่งเสียดายกันไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ Silver ภายในเดือนเมษายนนะก็คงแค่ว่าเออน่าเสียดายน่าเสียดายรู้งี้อะไรประมาณนี้คือเป็นธรรมชาติแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมแค่เป็นการบอกต่อเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันส่วนการตัดสินใจเป็นเรื่องของพี่ๆนะครับที่มาฟังตอนนี้หรือจะมาฟังย้อนหลังใน วันหน้าแล้วกันนะครับลองดู วิธีการนะครับที่จะเป็น fast lane ทางด่วนพิชิต Silver แล้วกันนะฮะแต่ละแพ็กเกจทำยังไง วันนี้ถ้า เราเป็นไซส์ L อยู่แล้วหรือแล้วเราทำการแนะนำประชาสัมพันธ์ตรง สอง แอล อยู่แล้วอะนะครับเรามีแนะนำประชาสัมพันธ์ตรงอยู่แล้วนะครับเป็น สอง แอล อยู่แล้วหรือถ้าเราเป็นไซส์ S หรือถ้าเราเป็นไซส์ S น่ะนะครับ หรือถ้าเราเป็นไซส์ S จ้าน้องกัญชายังอยู่นะ นึกว่าไปทำงานแล้ว ชื่อกันทิชาผมก็เลยเรียกกัญชา อ่า ถ้าเราเป็นไซส์ S แต่ว่าเรามีการแนะนำประชาสัมพันธ์ตรงอยู่แล้ว สอง แอล อ่ะจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้แต่ในตัวอย่างผมเลยเอาไว้คนละฝั่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแบบเนี้ยนะครับไซส์ S เราต้องทำการเปลี่ยนไซส์ไซส์ของเราเป็น L ให้เรียบร้อยหรือว่าถ้าเราเป็นไซส์ M มันจะมีแพ็กเกจ top up เรารีบ top up ให้ทันภายในสองเดือนนะมันจะมีมันจะมีชุด top up อยู่ถ้าเรา top up ทันเป็นสองเดือนนะครับถ้าใครเป็นไซส์ M อยู่แล้วภายในสองเดือนควรจะ top up เพราะว่าไม่งั้นจะเสียโอกาสถ้าเป็นไซส์ M แล้วไม่ top up ให้เป็น L ภายในสองเดือนเนี่ยถ้าอยากเป็น L ปุ๊บจะต้องไปซื้อแพ็กเกจที่เป็นชุด L ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมันจะ เสียผลประโยชน์นะนะ เราแนะนำตรงอยู่แล้วนะครับเราแนะนำตรง สอง แอล อยู่แล้วแบบเนี้ย นะครับเราซื้อ สี่ แอล ทีเดียวจบเราก็จะเป็น Silver แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยส่วนแพ็กเกจต่อไปนะครับก็คือแพ็กเกจ หก แอล จะเหมาะกับคนที่เป็นไซส์ L อยู่แล้วตัวเราเป็นเพียงไซส์ L เดียวโดดๆมาสมัครเข้ามาเป็นไซส์ L เนี่ยพี่ซื้อ แพ็กเกจ หก แอล ทีเดียวจบ พี่จะขึ้น Silver ทันทีแบบนี้และสุดท้ายนะฮะสุดท้ายเลย สมาชิกใหม่ วันนี้นั่งฟังแล้วนะครับหรือใครที่เข้ามาดูทีหลังเนี่ย สนใจ ดูแลสนใจ คือไม่ใช่มันไม่มีนะพี่มันมีจริงๆ คือพี่หลายหลายหลายคนน่ะเขาปิดแพ็กเกจแบบ เจ็ด แอล นะครับเขาสมัครเลยซื้อ เจ็ด แอล เจ็ด แอล กันเลยเพราะว่า เขาต้องการที่จะเป็น Silver แล้วก็รับรายได้ผลประโยชน์ตามที่เล่าให้ฟัง ตามที่บอกนะครับมันไม่ใช่วันนี้เดือนนี้เดือนหน้าหรอก อีกหนึ่งปีข้างหน้าล่ะนะครับ อืม มันเป็นมันเป็นรายได้แบบ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า passive เรียกว่าจะเรียกได้ว่า passive income คือ passive income ไม่ได้หมายความไม่ต้องทำงานนะ passive income มันหมายความว่าทำน้อยแต่ได้มาก เข้าใจเข้าใจให้ตรงผมนะคือผมผมไม่เรียกว่าคำว่า passive income ไม่ใช่หมายความว่านั่งกินนอนกินแล้วมันจะได้มานะ เหมือนกับการลงทุนในหุ้นน่ะเราก็ต้องต้องดูดูหุ้นให้มันดีนะเออแล้วเรามั่นใจแล้วก็ซื้อแล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ย้อนกลับมาได้ปันผลได้อะไรเงี้ยอืม passive income คือทำน้อยได้มากนะครับทำน้อยได้มากเพราะนั้นใครที่เป็น silver ภายในเดือนเมษายนเนี้ย ผลประโยชน์เยอะมากๆนะครับผลประโยชน์เยอะมากๆเพราะนั้นสมาชิกใหม่หรือที่เป็นไซส์ M ที่ยังไม่มีแนะนำประชาสัมพันธ์ต่อสองคนตรงนี้ยังไม่มี นะที่เป็นไซส์ L ขวา L ที่ สอง แอล เนี่ยยังไม่มีรวมถึงไซส์ S ที่เขายังไม่มีการแนะนำประชาสัมพันธ์สองคนแบบนี้ นะครับไม่มีการแนะนำ L มาเลยนะไม่มี L เนี่ยไม่มี L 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 แบบนี้ไม่มีการแนะนำตรง L อย่างเงี้ย พี่อยากจะเป็น Silver นะครับ Fast Lane เลิกซื้อ เจ็ด แอล หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่จะขึ้นเป็น Silver จบครับ แบบนี้จบครับง่ายๆแบบนี้นะฮะ ก็ เป็น Silver แล้วก็รับสิทธิประโยชน์ข้อต่างๆไป